และแน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้นะครับรถอัปเดตเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ต้องมาเยอะอีกแน่นอนครับสำหรับสัปดาห์ที่ 21 สัปดาห์นี้ครับพี่แปน
ใช่แล้วครับ ช่วงนี้วันหยุด long weekend นะครับ ใครกำลังดูอยู่ที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมหรือว่าดูผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ต้องห้ามพลาดรถสวยๆ เด็ดๆกันเลยนะครับคุณโจ้
ใช่ครับรถเข้าใหม่สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ 21 มีเข้ามาทั้งหมด 22 คันนะครับโดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 part แรกวันนี้นะครับจะมาอัปเดตกัน 11 คันและพรุ่งนี้เป็น part ที่ 2 วันอาทิตย์พี่แปนจะมาแนะนำอีก 11 คันรวม 2 วัน 22 คันสวยๆทุกคันเลยครับพี่แปน
อย่าเสียเวลาดีกว่าครับคุณโจ้
จัดไปเลยครับ วันนี้รีวิวกันแบบสบายๆเลยนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นที่คันแรกนะครับราคาโดนใจมากๆเพียงแค่1ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz B200 มาพร้อมกับสีขาว Calcite White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแน่นอนครับ B-Class เป็นตัวเริ่มต้นของ Mercedes-Benz นะครับแต่ว่าขนาดของตัวรถเนี่ยบอกได้เลยครับว่า Headroom นั่งแล้วรู้สึกว่ากว้างมากๆจะเป็นรถเสริมนะครับหรือว่าจะเป็นรถครอบครัวเลยก็ได้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี 156 แรงม้าครับท่านผู้ชมเคลมค่าประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวสภาพภายในใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวรถคันนี้เป็นรถปี 2013 ดูเลขไมล์ครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นรุ่นนี้หายากมากๆนะครับราคาคันแรกอย่างที่บอกครับโดนใจมากๆเพียงแค่ 1,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับและมากันที่คันที่ 2 กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ยังอยู่ในขนาดเริ่มต้นกับ Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Calcite White เช่นกันนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแน่นอนครับรถในสไตล์ GLA เป็นรถสไตล์มินิหรือว่า Compact Car SUV ขนาดเริ่มต้นของ Mercedes-Benz จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมีความสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปทำให้สามารถลุยไปได้ทุกสถานะเลยทีเดียวและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,600 ซีซีกับ 156 แรงม้าภายในตกแต่งสวยงามหรูหรา มีเบาะไฟฟ้า Memory Package 3 ตำแหน่ง มีกล้องมองหลัง มุมมองของตัวรถมีความสูงเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่รถคันนี้เป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้า NK เท่านั้นเพียงแค่1,200,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และมาถึงคันที่ 3 กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ เมื่อกี้เป็นตัว GLA 200 เป็นรุ่นเริ่มต้น คันนี้ได้ตัว Top Option เลยทีเดียวกับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG ที่สำคัญรุ่นนี้เป็นตัว Minor Change หรือว่า Facelift รุ่นล่าสุดในตัว GLA 250 มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำภายนอกนะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อ AMG สีดำตัดกับสีขาวสวยงามมาก ๆ ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบ Hand Free Access พวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดมีกล้องมองหลัง หน้าจอคอนโซลต่างๆ ครบเลยทีเดียวและที่สำคัญมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้ารถคันนี้เป็นรถปี 2018 warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 7 ปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับจากไซส์เริ่มต้นของ Mercedes-Benz เป็นรถ SUV ที่สำคัญได้ตัวสปอร์ตและมาพร้อมกับรหัสตัวถังแบบพิเศษ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเป็นเบาะหนังตัดเย็บพิเศษเดินด้ายแดง belt สีแดงที่สำคัญชุดแต่งเป็นตัวท็อป AMG รุ่นพิเศษเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3,000 ซีซี 6 สูบขับเคลื่อน 4 ล้อ 367 แรงม้า ชุดแต่งแตกต่างจากตัว GLC Coupe ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กคาลิปเปอร์กันชนด้านหน้า และภายในเนี่ยตกแต่งสุดเท่ในรูปแบบ AMG เลยนะครับ เห็นรถสวย ๆ แบบนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 warranty ยาว ๆ ถึงปี 2021 เลยทีเดียววิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้น และราคาสุดพิเศษมาก ๆ นะครับ เพียงแค่3,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คราวนี้มาที่รถไซส์ใหญ่ในตระกูล SUV กันบ้างนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid เป็นรุ่น Exclusive มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown แน่นอนครับ เห็นสัญลักษณ์ตัว E แบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid นั่นเอง และมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3,000 ซีซี V6 6 สูบ 333 แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้าแยกมาอีกรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น SUV ที่ประหยัดพลังงานสูงสุดเลยทีเดียว และชุดแต่งสวยงามมาก ๆ เป็นชุดแต่งในรูปแบบ Exclusive ราคาเนี่ยถือว่าสุดพิเศษมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 2 ล้านกลาง ๆ กับรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์จากรถ SUV มาเป็นสปอร์ตคูเป้กันบ้างกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz E 200 Coupe AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ นี่คือ E Coupe โฉมล่าสุดของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว มากับรหัสตัวถัง W238 ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัว All New เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบอดี้ภายนอกภายในเนี่ยตกแต่งสวยงามได้หน้าจอแบบใหม่ เป็นหน้าจอ Command Online แบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 2.3 นิ้วเลยทีเดียว ได้พวงมาลัยใหม่ คอนโซลใหม่ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ แถมกล้องมองหลังใหญ่และก็ชัดมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 ครับท่านผู้ชมใหม่มากๆ คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2022 เลยครับ ราคาสุดพิเศษมากๆ เพียงแค่3,300,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มความแรงความสปอร์ตกันอีกสักหนึ่งคัน กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz E 300 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง อย่างที่บอกครับ ได้แรงม้าเนี่ยสูงกว่าตัว E 200เนี่ยคันนี้แรงม้าสูงสุดถึง 245 แรงม้าเลยทีเดียว และชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน เพิ่มเติมเสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ GT ลายล้อแม็กแบบพิเศษสีดำและก็คาลิปเปอร์เบรกสีแดงคันนี้ถือว่าขับผ่านแวบเดียวเนี่ยโดนใจเลยทีเดียว ภายในก็ตกแต่งสวยงามในรูปแบบสไตล์คูเป้เท่จับใจเลยครับท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถปี 17 มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาน้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 19,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเฉพาะลูกค้า Benz NK เป็นแค่3,300,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้า E Coupe นะครับเป็นตัวหล่อใหญ่นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวหล่อเล็กนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 นะครับ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG Facelift มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red อย่างที่บอกครับสีแบบนี้สุดสปอร์ตเลยทีเดียวและที่สำคัญเป็นตัว Facelift รุ่นล่าสุดในตระกูล C Class และเป็นทรงคูเป้คันนี้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็กแบบใหม่แล้วนะครับลายใหม่ขนาดถึง 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ครับระบบ Keyless Go Package ภายในเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าตกแต่งล้ำสมัยมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแดชบอร์ดที่เป็นตัวดิจิตอลพวงมาลัยแบบใหม่ได้เครื่องเสียง Burmester นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับท่านผู้ชมใหม่มาก ๆ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2022 เลยทีเดียว เลขไมล์น้อยมาก ๆ ครับเพียงแค่ 34,000 กิโลเท่านั้นครับ ราคาฟังดี ๆ นะครับท่านผู้ชมรีบจับมือถือและรีบจองเลยนะครับเพียงแค่2,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และสัปดาห์นี้นะครับรถแนวสปอร์ตเนี่ยเข้ามาเยอะจริง ๆ แต่ว่าคันนี้นะครับไม่ใช่สปอร์ตธรรมดา เป็นสปอร์ต roadster เปิดประทุนกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz SLC 300 AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี two-tone ดำสลับกับขาว รถสปอร์ต roadster นะครับเป็นรถขนาดเล็กทรงสปอร์ต เปิดประทุน 2 ที่นั่ง 2 ประตูใช้เครื่องยนต์เดียวกับ E 300 Coupe นั่นคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 245 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด เห็นตัวท็อปแบบนี้นะครับ มาด้วยชุดแต่ง AMG ล้อแม็ก AMG หลังคาแก้วนะครับ ภายในครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่2,800,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในโหมดของ Sport Roadster นะครับ ขยับปีลงมาหน่อยกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz SLK 200 AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Diamond White หรือว่าขาวมุกภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซี 184 แรงม้า ชุดแต่ง body part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof เหมือนกับ SLC 300 เลยครับท่านผู้ชมในส่วนของตัว body การขับขี่ต่างๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงเลยทีเดียว รถคันนี้มือหนึ่งป้ายแดงราคากว่า 4 ล้านเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 1 ล้านปลายๆเท่านั้น กับรถปี 2013 วิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และมากันที่คันสุดท้ายของวันนี้แต่ยังไม่ท้ายสุดของสัปดาห์นี้กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz SLK 200 AMG มาด้วยรุ่นพิเศษ Carbon Look Edition มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของตัว SLK เลยทีเดียว ได้คาร์บอน Kevlar เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคอนโซลชุดแต่ง trim ตรงกลาง หรือว่าจะเป็นตรงเบาะหัวหมอน และยังมีแอร์เป่าลมต้นคอ Aircraft อีกนะครับ และได้เพิ่มเติมล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วจะเป็นสีเทานะครับ ดูโดยรวมแล้วถือว่าเป็น sport roadster ที่สวยงามเลยทีเดียวที่สำคัญเป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษปิดท้ายวันนี้เพียงแค่1,900,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และ 11 คันทั้งหมดของวันนี้นะครับ สวย ๆ ทุกคันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ยังมีของพี่แปนพรุ่งนี้อีก 11 คัน รวมทั้ง 2 วัน 22 คัน แต่ถ้าชอบก่อนรีบจองนะครับ ช้าอดหมดสิทธิ์ไม่รู้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com นะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้นะครับ พรุ่งนี้พลาดไม่ได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ